สติในการปฏิบัติ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าการมีสติไม่เพียงแต่เป็นแนวคิดที่ต้องเข้าใจเท่านั้นแต่ยังเป็นแนวทางปฏิบัติ ที่ต้องดำเนินชีวิตด้วยเป็นศิลปะแห่งการมีสติสัมปชัญญะในทุกขณะจิตโดยใส่ใจกับปัจจุบันขณะโดยไม่วอกแวกกับความเสียใจในอดีต หรือความวิตกกังวลในอนาคตการมีสติสัมปชัญญะคือการตระหนักรู้ถึงการกระทำความคิดและความรู้สึกของเราอย่างมีสติและเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน ให้เป็นประสบการณ์ที่มีความหมายเมื่อเราฝึกมีสติสัมปชัญญะในการกระทำของเราเราก็จะไม่เร่งรีบในชีวิตและหันมามุ่งมั่นกับทุกสิ่งที่เราทำแทน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการกระทำทุกอย่างไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามล้วนมีศักยภาพที่จะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งได้เมื่อเราจดจ่อกับงานแต่ละอย่างอย่างตั้งใจไม่ว่าจะเป็นการดื่มชาเดินเล่นหรือพูดคุยเราก็จะเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นแหล่งความสงบสุขได้เมื่อเราเริ่มมีสติในการกระทำของเราเราก็จะหยุดปล่อยพลังของเราให้ฟุ้งกระจายและเปลี่ยนมาใช้สิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงแทนซึ่งจะทำให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพและสมบูรณ์แบบมากขึ้น การมีสติในการกระทำยังช่วยให้เราเอาชนะสิ่งรบกวนและแรงกดดันในชีวิตสมัยใหม่ได้แทนที่จะทำหลายอย่างพร้อมกันและแบ่งเวลาให้น้อยลง การมีสติจะสอนให้เราจดจ่อกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดในแต่ละครั้งและให้ความสนใจกับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ วิธีนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นแต่ยังทำให้เรามีประสบการณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นและทำให้เราชื่นชมช่วงเวลาปัจจุบันได้อย่างเต็มที่อีกด้วย ปัญญาของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับสติช่วยให้เราดำเนินชีวิตช้าลงและมีสติสัมปชัญญะมากขึ้น การฝึกสติในทุกสิ่งที่เราทำจะทำให้เรามองเห็นอะไรๆชัดเจนขึ้น ลดความเครียดและสัมผัสประสบการณ์ชีวิตในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบและมีความหมายที่สุด การมีสติช่วยให้เราบรรลุผลสำเร็จมากขึ้น ไม่ใช่ด้วยการทำมากขึ้น แต่ด้วยการทำน้อยลงด้วยสมาธิและสติสัมปชัญญะที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น